เก่งมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ
แล้วแล้วพอเราได้ทำงานคุณภาพแบบนี้เรารู้สึก อิ่มใจรู้สึกเติมเต็มแล้วก็มีโอกาสได้ ได้กลับมาเหยียบเวทีอีกครั้งก็ต้องขอบคุณขอบคุณพี่อั๋นกับคุณพี่จ๋าด้วยที่ที่เปิดโอกาสให้โชว์ความสามารถ เต็มที่แบบนี้แล้วก็หวังว่าคนจัดงานเขาจะ happy กับเรา
ขออนุญาต
ตื่นเต้นไหมมีมีมีความกังวลอะไรไหมคะบนเวที
ไม่เลยครับ
เพราะว่าหลายๆคนน่าจะจับตามองการทำงานครั้งนี้เลยอ่ะ
ขออนุญาตนะคะค่อยๆค่ะ
ไม่เลยครับพร้อมมากพร้อม ผมไปยืนดู เวทีอีเวนต์ หลายงานมากในระหว่างที่เราไม่ได้ทำ แล้วเราก็รู้สึกว่าแหมถ้าเป็นเราเนี่ยเราจะเติมตรงนี้นะเราจะใส่ตรงนี้มันจะมัน มันสามารถทำให้สนุกตรงนี้ได้แต่มัน มันยังไม่ใช่โอกาสของเราเพราะฉะนั้น เราเข้าใจ
แสดงว่าที่ผ่านมาคิดถึงตลอด
โอ้โห ผมนอนฝันทุกคืนเลยครับเพราะเรารู้เรารู้ว่าเราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้และเรารู้ว่า เราสามารถทำ
โอเค เรียบร้อยไหมคะ
เราสามารถทำสิ่งนี้ได้ดี
โอเค one more time นะคะ one two three
พอๆกับคน อื่น จะบอกว่าที่จับหัวใจและจับเวทีเพราะนี่คือ นี่เหมือนร่างกายเรา นี่เหมือนหัวใจเราแล้วพอได้กลับมาแล้วแบบว่า เอาละเดี๋ยววันนี้จะทำให้เต็มร้อยยี่สิบเลย เวทีอีเวนต์คือเวทีที่สร้างชีวิตผมผมมีบ้านมีรถได้ มีชีวิตที่ดีได้ก็เพราะว่าอีเวนต์
อ่า
และเราก็รู้สึกว่า เราเราทำมาเยอะจนเราสามารถ สอนคนอื่นได้
ท่านต่อไปนะคะ
ตอนแตะเวทีก็คือบอกตัวเองว่า กลับมาแล้วนะ แล้วก็ บริษัทหรือ event organizer ก็อาจจะสูญเสียความมั่นใจจากเราไปนิดนึงซึ่ง เรารู้นะ เราพลาด
อ่า
แต่ความสามารถบนเวทีหรือหน้าจอทีวีเราอะ เรายังเก่งเหมือนเดิมที่ใช้คำว่าเก่งก็เพราะว่า
มาไหม
เราทำมา ยี่สิบห้า ปีแล้วเราเก่งระดับหนึ่งเลยเราเก่งที่จะสามารถสอนคนรุ่นใหม่ได้สอนให้เขาใช้อาชีพพิธีกรเป็นอาชีพที่เลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวได้ แล้วพอได้กลับมาทำแล้วเราก็รู้สึกเลยว่า ความสามารถเราไม่ได้หายไปไหนหลุดจากวงการคงไม่แหละครับเพียงแต่ มันต้องใช้เวลาเพราะว่าข่าวที่ออกไปมันก็มันมันก็ไม่ดีอ่ะเราเราเข้าใจเราเราเข้าใจทุกคนเลยแล้วก็ใจคนที่ ว่าเราเราเข้าใจคนที่ชอบเรา เราเราแค่รอวันที่จะกลับมาแล้วก็ฝึกฝนของเรา เราเราอ่านข่าวเรา เราพยายาม ทำให้ตัวเองมันดีขึ้นในระหว่างที่ เรียกว่าพักเบรกกันละกัน แอบน้อยใจนะว่า กับการแยกไม่ออกระหว่างชีวิตส่วนตัวกับความสามารถแต่เราเข้าใจสังคมไทย เราเราก็เลยไม่พูดเราก็เลยไม่ไม่ไม่ให้ไม่ต้องสัมภาษณ์ไม่อะไรเลยครับก็ ยอมรับในสิ่งที่เราทำเราพลาดเองแต่วันนี้เราได้กลับมาแล้วแล้วเราได้ทำแบบ เราได้ทำอย่างเต็มที่
And thank you so much ขอบคุณมากนะคะ ที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
แล้วเราก็ถามพี่อั๋นว่า โอเคไหมพี่อั๋นบอกว่า ไม่เห็นต้องถามเลย ไม่มีใครให้โอกาสแต่พี่อั๋นให้โอกาสแล้วแล้วเราก็เลยแบบว่า ใส่เต็มที่แล้วหลังจากนี้เราก็คงจะจะพยายามกลับมาทำงานเหมือนเดิม
พี่พีเค พี่พีเคขออนุญาตถาม นอกจากคุยแซ่บโชว์แล้วก็พิธีกรมิส ยูนิเวิร์สไทยแลนด์แล้วค่ะ มีอะไรที่หลุดไปอีกบ้างไหมคะงานพิธีกรอ่ะ
เรียบร้อยค่ะ ขอเรียนเชิญเลยค่ะ
งานประจำ
ก็งานงานอีเวนต์ทั้งหมด
คุณพอลลี่
ทั้งหมดครับ แต่เราเข้าใจนะ
ค่ะ
เราเราเข้าใจว่าเราพลาดแล้วเราก็ขอโทษซ้ำแล้วซ้ำอีกแต่ว่า แล้วเราก็พยายามจะ ถ้า organize ไหนหรือว่าบริษัทไหน ยังเห็นความสามารถอยู่
ค่ะ
เรียกใช้ได้ครับรายการทีวีอันไหนที่อยากจะให้ run อยากใช้เป็นคนสัมภาษณ์ เกมโชว์ทอล์กโชว์
ค่ะ
เราพร้อมเสมอ เราเราทำตัวให้พร้อมกับโอกาสเสมอครับไม่ว่าโอกาสนั้นมันมันจะหายไป สามสี่ เดือนก็ตามแต่ไม่เป็นไรมันเป็นสิ่งที่ชีวิตต้องเจอ
งานเนี้ยงานเนี้ยพี่พีเคคิดว่ามันจะเป็นการเปิดประตูให้เราใหม่อีกรอบไหมในการกลับมายืนที่
ขอโทษนะคะพี่เค
ใช่ใช่ครับใช่ตอนนี้ตอนนี้เริ่มมีหลายที่ติดต่อมาแล้วเราก็แบบว่าเฮ้ย
เดิม
ขอบคุณมากนะจากที่ ทุกคนมองข้ามกันหมด แล้วเราก็แบบอืมเรารู้ว่าเราผิดนะแต่มันมันไม่ควรจะเอฟเฟกกับงานขนาดนี้แต่ก็แต่แม่แม่ก็บอกเสมอว่าถือว่าถือว่าลูกทำงานมายี่สิบห้าปีแล้วถือว่าพักผ่อนแล้วกันลูก
พี่พีเคคิดไหมว่า วันนี้เราจะต้องมายืนพูดว่าเฮ้ย งานทั้งที่
ออกงานจ้ะ
ที่ผ่านมา
พี่พี่คือพี่พีเคอ่ะแล้วออกป่ะเออ
พี่คือพิธีกรตัวท็อปอะในวงการ
อ่าจะบอกว่าไม่ได้ของานนะ ยังยึดติดเหมือนเดิมคือถ้าใครอยากจะ ใครอยากใช้โอกาส
ค่ะ
ติดต่อมา แต่ถ้าวิ่งไปของาน สาบานเลยทำไม่เป็น
ไม่ไม่ใช่นิสัย
พี่พีเคคะ งานที่หลุดไปเขาได้ให้เหตุผลเราไหมคะว่าเพราะอะไรเขาถึงปฏิเสธ
เพราะข่าวครับเพราะเพราะ
เขาก็บอกตรงๆ
ใช่ก็ตรงๆก็คือข่าวข่าวที่มันไม่ดีกับเราอ่ะเราก็บอกแล้วเราเข้าใจครับเราพลาดแล้วเราก็ขอโทษเราพลาดเองเราเราพลาดเต็มๆแต่ว่า มันผ่านไปแล้ว ก็ต้องปล่อยให้มันผ่านไป
แล้ววันนี้พี่พีเค
คือเป็นครั้งแรกไหมที่แบบว่าเราเจอเหตุการณ์นี้ที่แบบว่างานมันหายไปเลย
ใช่ ใช่เป็นเป็นเป็นครั้งแรกเลยเพราะทำงานมาหกวันต่ออาทิตย์มายี่สิบห้าปีแล้ว แต่ โชคดีที่ โชคดีที่ที่มีแม่มีพี่ชาย คอย support
พี่พีเคขออนุญาตถาม เออเรา คือหลาย ๆ คนนะคะเขาก็บอกว่า พิธีกรที่สามารถทำได้เหมือนพี่พีเคในวงการมีน้อยมากอะไรเงี้ย พอเราฟังแล้วเรา มันมีกำลังใจอย่างหนึ่งให้เราไหมอ่ะ
โอ้เป็นกำลังใจอย่างมากแต่ว่า แค่ขอโอกาสกลับไปทำแล้วละกันแล้วเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่า พิธีกรที่ที่เขามีประสบการณ์จริงเขาทำเป็นยังไง
คือเมื่อกี้ คือเมื่อกี้บอกว่าไม่ไม่มีทางของานแน่นอนเลยนะคะเพราะว่าอะไรอะคะด้วยเหตุผลอะไรเอ่ย
ทำไม่เป็นขอโทษจริงๆทำไม่เป็นทำไม่เป็นเพราะว่าตลอด ยี่สิบห้า ปีงานงานมันจะวิ่งเข้ามาเองตลอดไม่ว่าจะเป็นงานทีวีงานอีเวนต์งานลงเสียงมันจะมาเองตลอด แล้วเราก็คิดว่าตอนเนี้ย เราเราสามารถกลับมาแล้วก็ทำได้ดีกว่าเดิมเพราะเรา เรานั่งอยู่กับตัวเองนั่งอยู่คนเดียวที่บ้านนะ มา สองสาม เดือนแล้ว แล้ว ตกผลึกแล้วว่า
ค่ะ
เอ๊ะเรามีจุดบอดตรงไหนไหมเราต้องให้เก่งขึ้นตรงไหนไหม แล้วตอนนี้คือแบบว่า เนี่ย ให้ตอนนี้เดินกลับไปบนเวทีอ่ะรันได้เหมือนเดิมเป๊ะเลย
ไม่ใช่ขอโทษ
ก็คือเรายังมั่นใจใน
คือตอนนี้มันด้วยความที่มันมีกระแสข่าวกลับมาอีกครั้งแล้วกลัวมันจะกระทบชีวิต
ชินแล้ว <laughs> ชินแล้วครับบอกได้เลยว่า ตอนนี้ไม่ไม่ไม่มีอะไรที่ที่ทำให้ผม เสียใจได้แล้วเพราะว่า ชินซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก
กับประเด็น
แล้วมันก็มีเรื่องของที่คุณพีเคเขาออกมาโพสต์เคลื่อนไหวแล้วคนก็เชื่อมโยงว่าเป็นเรื่องราวของเรากับโยเกิร์ต
โอ้ยแต่เอางี้ขอขอโทษนะถ้าเรื่องเรื่องส่วนตัวขอขอไม่พูดแล้ว นะไม่ว่ากัน
วันนี้กำลังใจมาเยอะเหมือนกันนะคะเพราะวันนี้มี
เอางี้ขอขอ มาครอบครอบครัวคุณพ่อคุณแม่
มาครอบครัวเลย
คือคือดูลุ้นลุ้นว่า
มีเรียนคุณแม่เลย
อ่าวันนี้เหมือนกับ เขาเป็นห่วง
ค่ะ
เพราะว่า เพราะว่าตอนที่มีปัญหามากๆอ่ะ ผมดิ่งดิ่งสุดแล้ว
ค่ะ
และเขาก็พยายามจะเข็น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 เราขึ้นจนวันนี้ พี่อั๋นให้โอกาสขึ้นเวทีนี้เขาก็มานั่งดูเป็นกำลังใจว่า <laughs> อย่าอย่าพลาดนะอย่าทำพังนะแล้วเราก็โชว์เขาดูเลยว่าเนี่ย พิธีกรที่ดีที่สุดเขาทำงานกันอย่างนี้
อ่า
ทำทำให้เขาดูครับ
พี่พีเคขออนุญาตถามเอาที่สะดวกตอบหรือตอบได้เลยนะคะกับดราม่าล่าสุดที่เกิดขึ้นพี่พีเคอยากพูดอะไรบ้างอะ
โอ้
หลายๆคนก็แบบมันมีการคิดอ่ามัน
ขอ
ใช่ค่ะอยากพูดถึงในแง่มุมไหนบ้างอะไรเงี้ย
เหมือนหลายคนอาจจะคิดแทนพี่ไปแล้วด้วย
ในหลายๆอย่าง
อ่าใครเอาจริงนะใครอยากคิดอะไรคิดเลยแต่พี่ขอขอไม่พูดแล้วกันขอขออนุญาตนะไม่สื่ออย่าว่ากันเลยขอขอไม่พูดขอ
กับกับพี่ๆน้องๆในวงการบางคนก็อาจ จะไม่ได้อยู่ฝั่งเรา
ไม่ว่า
เราเราไม่ว่าเลย
ไม่ว่าไม่ว่าเลยครับไม่ว่า อ่าตอนมีปัญมีปัญหาเนี่ยทำให้เรารู้เลยว่า คนที่รักเราจริงเนี่ย คือเราเป็นคนที่รักทุกคนนะ
ค่ะ
สื่อก็รู้เราเป็นคนที่คุยดีกับทุกคนใจดีกับทุกคน แต่พอมีปัญหาแล้ว มันเหลือแค่ กับมือเดียวที่เราไว้ใจได้
ค่ะ
แล้วเราก็จะจำกำมือนั้นนะไว้ตลอดชีวิต
เมื่อกี้พี่เพนเคพูดว่าที่ผ่านมาเราเรารู้ว่าเราผิดแล้วเราอยากขอโทษ
ใช่ ใช่ครับ
ตอนนี้อยาก ใส่พิเศษ
ผมผมขอโทษไว้เยอะมากแล้วจนเลิกขอโทษแล้วครับขอโทษไปมันมันไม่ได้ขอโทษไปร้อยครั้งแต่ก็มันไม่ได้อะไรขึ้นมาก็ ไม่เป็นไร ก็
ณวันนี้ณวันนี้พี่พีเคคิดว่าเรื่องเนี้ย มันจะจบลงยังไงถ้าถ้ามันเหมือนมันมันหายไปแล้วแล้วมันก็กลับมาใหม่
ประเด็นใหม่ที่เกิดขึ้นอ่ะกับประเด็นใหม่ที่เกิดขึ้นนะคะพี่
อ๋อ พี่คือคนที่โดนเยอะ
ใช่ค่ะ
ไม่อยากพูดคำนี้แต่ว่าแบบพี่คือจบ
ใช้คำว่าไกล่เกลี่ยแล้วกัน อืมเอาเอาให้มันจบแล้วก็เดินต่อต่างคนก็ ต่างไปทำงานหน้าที่ของตัวเองกันแล้วกันครับผมผมก็บอกได้แค่นี้ว่า ว่า นี่คือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราทำได้ดีที่สุดแล้ว
การพูดคุยมันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับ
หมาย
ยังพูดคุยกันได้
พูดกันได้พูดคุยกันได้ครับ
อืม
พูดคุยกันได้พูดคุยกันได้พูดคุย
จะมีจะมีโอกาสได้นัดพูดคุยหรือเคลียร์ข้อสงสัยอะไรต่อไปไหมคะ
อันนี้ต้องแล้วแต่อนาคตเลยอะณตอนนี้ณตอนนี้ไม่รู้เลย
แล้วเขาได้ติดต่อมาบ้างไหม
นะ ยังจ้ะ
อืม
ตอนนี้
ไม่ถึงขั้นฟ้องร้อง
ไม่อันนี้ไม่รู้ขอขอไม่ตอบนะอันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
แต่คือมันไม่ถึงปัญหาถึงขนาดที่ว่าเราจะไม่มีการคุยกัน
ตอนตอน หรือคุยกันไม่
แน่นอน
ไม่คุยคุยได้ครับ
ได้
อืม
ถ้าเขาไม่เสร็จมาคุยได้หมาสองตัวก็ยังอยู่กับเขาแล้วก็ยังอยากอยากจะเอามาเลี้ยงมาสลับกันเลี้ยงบ้าง
อืม
ปัญปัญหาที่หนักหนาตอนนี้คืออะไรอะคะ
สำหรับพี่คือเราไม่รู้อนาคต ว่ามันจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นก็ อย่างที่บอกว่า day by day ก็แล้วกันก็ทำไปให้ทำทำให้มันดีทุกวันอย่างวันเนี้ย มาขึ้นเวทีเนี่ยแม่ happy แล้วว่า เออลูกฉันกลับมาแล้ว
ค่ะ
พี่ชาย happy แล้วว่าเฮ้ยน้องชายฉันกลับมาแล้ว แล้วเราก็รู้สึก happy ว่า เออ เรากลับมาแล้วแล้วกลับมาเก่งด้วย ก็ก็ ก็แค่นั้นครับ
แปลว่าช่วงช่วงช่วงที่ผ่านมาพี่พีเคคือไม่ได้เลย
แสดงว่าหลังจาก
เพราะเพราะการที่บอกว่าแม่พี่ชายรู้สึกว่า พี่กลับมาแล้วแปลว่าช่วงที่ผ่านมาพี่ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยคือหมายถึง
คือไม่หมายถึงว่าพี่ไม่สามารถที่ทำอะไรได้เลย
อ๋อทำทำได้ทำได้แต่มันไม่มีงาน
ใจ
อ๋อ
พี่พีเคขออนุญาตถามเรื่องความมั่นคงในชีวิตตอนนี้ทุกอย่างมันมั่นคงเหมือนเดิมไหมคะไม่ว่าสถานภาพ
การ
ทางการ
ส่วนตัว
เงินเรื่อง
เงิน
ทางการเงินมันยังอยู่ไหม
ส่วนตัวจิตใจ
ไหม
อะไร
ทุก
หลาย
อย่างเงี้ย
อย่างอะไรเงี้
คนหลายคนเป็น
หลายหลายคน
ยค่ะ
ห่วงว่า
เป็นห่วง
พี่พีเคไม่มีเงินจริง
อืม
อ่าไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ครับตอนนี้แต่ว่าต้องขอบคุณแม่เพราะว่า แม่เขาบอกว่าจะเป็นยังไงก็ตามเดี๋ยวนะตอนนี้คือพี่อ่ะออกมาจากบ้านตั้งแต่สิบแปดทำงานเองตั้งแต่สิบแปดจนถึงห้าสิบเนี่ย ปีนี้เป็นปีแรกที่แม่บอกว่ามีปัญหาอะไร เดี๋ยวแม่ดูแลให้
น่าจะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ไม่มีเงิน อย่างนั้นไหมคะ
ตอนนี้มีเจ็ดร้อยในกระเป๋าเลย
ใครห้ามยืมเลยนะ
ไม่แต่ก็ยืมอ่ะ
ไม่มีสุดในใน
แต่ต้องผูกด้วยยาเพชรอยู่นะ
ก็อันนี้แม่ให้
อ๋อ
ไม่มีสุดในกระเป๋าณตอนนั้นมีเท่าไหร่
อันนี้นะ
น้อยที่สุด
ร้อย
ที่มี
ในกระ
ตอนนี้ยังกว่าเจ็ดร้อยพูดจริงป่ะคะ
จริง
ตอนตอนที่เราบอกว่าไม่มีตังค์
ตอนนั้นมีเก้าร้อยสิบหกบาท ประมาณนั้น ฮะ อะไร
สินทรัพย์ทรัพย์สิน
ยังมีรถ
คอนโด
ยังมี
ทรัพย์สิน
รถก็ยังเที่ยวอย่างนี้ไหมพี่
รถมีบ้าน
ไม่อันนี้พูดถึงเงินดิเออ
อ่า โอเค
พูดพูด
ทรัพย์สมบัติก็ยังมีเนาะ
พูดถึงเงินเนี่ยพี่เนี่ยพี่ชายพี่อยู่ข้างเนี่ยตอนไม่มีเนี่ยพี่ก็ขอยืมเขา
แต่ก็คือหลายคนที่เป็นห่วงก็คือไม่ต้องเป็นห่วงไหมพี่
อ่าไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเพราะว่าเพราะว่าแม่แม่พี่พี่ชายพี่ยังอยู่มีมีปัญหาอะไรก็ก็พูดคำเดียวก็เขาก็ช่วยได้
ก็คือขอขออนุญาตถามอีกนิดนึงค่ะ หลังจากนี้จะไม่มีการพาดพิงถึงใครแล้วใช่ไหมคะจะไม่มีแล้วใช่ไหมคะ
ไม่พูดผมไม่พูด ไม่พูดพอนะ
อ่ะ
หมดนะหมดนะครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะพี่
ขอบคุณทุกคนนะ
อินเสิร์ตอินเสิร์ต
อินเสิร์ตก่อนครับ